สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมปอผมช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ พาพี่น้องมาอัปเดต สถานการณ์หน้างานที่หมอชิต 2อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงแล้วพี่น้องครับ เบิงเบิงเบิงเข้าไปเลย โอ้ คลิปนี้สิแล้วแล้วพี่น้องโค้ง โอ้นะ โดยเฉพาะเต้นแม่ปิยพรแล้วแล้วครับ ด่วนอีหลีแล้วด่วนอีหลี แล้วออกฉากแรกเด้ <laughs> ออกฉากแรก <laughs> พุ่นนะครับ สูงพูดท่วมต้นโพพุ่นนะพี่น้อง พุ่นนะ เดี๋ยวขึ้นไปเห็นลิบลี ยังบ่ทันแล้วอยู่พุ่นยัง ขึ้นไปอีกหนาเต็กอยู่ ฟืบเนาะ วันนี้นำหาเต็นท์เจ้าของ พอแล้วพี่น้องพุ่นทางหลังรถ พุ่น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 เต็นท์ฟ้า บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ครับ โอ้ยเนาะ แม่กุ้งแม่กุ้ง
ให้กันเอง
ผู้ที่เพิ่นดูแลศิลปินหลายๆคน
หลายคนเลยขอบคุณพี่ฮ๊อดดี้นะคะที่จ้างซอฟต์วันละ800 บาทที่ตกลงกันไว้ขอบคุณมากๆค่ะแต่ไม่สามารถรับได้นะคะต้องกราบขออภัยไว้ด้วยเพราะว่าปิยพรเปียเยอะกว่ากัน 1,000 บาท
ปาด เจ้าปาดค่าจ้าง ผู้ดูแลนี่หลายกว่าค่าตัวผมตอนนี้ไหม
ไม่รับ30,000ก็ต้องพอนะคะกางเต็นท์
ปาด สุดยอดอีหลี
บ่ได้เด้อ
800บ่เอาเนาะเพิ่นว่าเพราะว่ามีผู้เกทับอยู่1,000เพิ่นว่าปาดโธ่ สุดยอด
กะแล้วแต่ให้เลือกเอาค่ะนะมีที่อยู่แน่นอน
เนี่ย แน่
กับ
เออเพื่อน
มีที่อยู่แน่นอน 1,000 บาทกับ
เออ เออนะ สุดยอดอีหลีของเรา
อย่ามาเถอะเนาะ
เออแหละบ่ดราม่าดอก
ลูกเด้ออย่ามานั่งขวางทางเด้อ
เนี่ยครับ หลังเวทีนะครับผม ตอนนี้ก็ มองอยู่มองเศร้าศิลปิน เริ่ม สิเป็นระบบระเบียบขึ้นแล้วนะครับน้องๆเพิ่นก็กำลัง จัดของเตรียมของข้างในใต้ตารางเวทีนะครับพี่น้องครับ มาแล้วคนทยอยกันมาแล้ว เก็บของใครของมันมาแล้ว เอา ต้องลา บ่ได้บูลลี่ น้องแข็งแรงอยู่ไอ้หัวจักอยู่ โอ้ย เอาพี่น้องเข้า ไปมุมทางพี่ปัน หมุนก็ไปกับไม้นี่แหละ ในส่วน ตู้ลำโพงเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม ให้แน่แต่ผู้อยู่ในนี่ล่ะนี่สบายก็โม ฝนตกฟ้าห้องก็บ่ได้เดือดร้อนหยังนี่
ตัวร้อนค่ะตัวร้อนคือกันค่ะไม่ได้ขึ้นแสดงคือกัน
ที่ โอ้โหนะครับ เคลียร์แล้วสถานที่พี่น้อง เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วสถานที่นะครับผม ปึ๊บ ลำโพงขึ้นได้แล้วบ่ติดบ่คามื้อนี้ครับบ่ติดบ่คา ทั้งสองฝั่งเลยครับเรียบร้อย นี่เวทีหมอลำสมัยตะกี้พี่น้องตะกี้บ่ทันได้มีแบบว่า สั่นลอยออกมาบ่ทันได้มีแบบ ต่อยาวออกมานี่สิสูงจังซี่เลยนี่ครับ สูงๆแบบนี้เลยอู้เหยื่อเอา
สมมาสั่นนี่ไม่ปลาสมปลาเข่ง
เนี่ยเวทีตะกี้ซ้ำนี้เลยนี่ครับ เวทีหมอลำสมัยก่อนเนาะ จังซี่เลย วันนี้ซุมื้อนี้พัฒนาครับ เพียออกมาฮอดพี่นะเวทีนะ ที่เพิ่นเอานั่งร้านออกมาเลี้ยงแล้ว เพียฮอดพี่ แล้วก็ต่ำลงมาที่นี่ครับเฮ็ดให้ FC แฟนคลับกับศิลปินเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นทั้งด้านหน้าเวทีนะครับผม นี่ป๊าบ เป็นธรรมดานะครับเนาะเอาพี่น้องครับเบิ่งครับ ชมสถานที่ตอนนี้ฮอดกับพาพี่น้องมาชม บรรยากาศภายในงานนะครับ ส่วนบูธอาหารเครื่องดื่มเนาะ ตอนนี้ให้เก่าครับสองฝั่งครับมาลงแล้ว อาหารเครื่องดื่ม มาแล้วสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับผม นี่มาแล้วมาแล้ว แต่ก่อนนี่หันหลังมาทางนี้ มันเปลี่ยนกลับขึ้นไปหันไปทางเก่า ฟึบ พอตั้ง โค้งเหล็กโค้งหยังแล้วนี่ครับกะแป๊บเดียวครับพี่น้องครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เลี้ยวก็แล้วนะครับผมคนของเพิ่นกำลังมาขน เข้าไปเนาะ กำลังมาขนของเก็บของเข้าไป พวกลังพวกหยังสินะครับ ได้การเลย พางานไปบนทางที่ พื้นที่หมอชิด2นะครับค่อนข้างจะ แคบจักหน่อยนะครับพี่น้อง ค่อนข้างจะแคบจักหน่อย แต่ว่าแฟนคลับ FC สะดวก ในการเดินทางนะครับ วันนี้ก็เลยหลายนะครับทุกเทื่อที่มาเล่นที่หมอชิดก็สิ แฟนคลับ FC ก็สิหลายนะครับ คำว่าแคบผมนี่ก็บ่แม่นว่ายังแคบคักเลยเด้อครับเนี่ยครับก็ยังกว้างอยู่ แต่ว่ามันแคบสำหรับแบบว่าถ้าหมอลำมาเล่นเนาะ แล้วคนหลายไปที่นี่ คนหลายนี่ครับ มันบ่ได้แคบเอาซะเลยเด้อครับจุคนได้ก็ถือว่าหลายพันอยู่เด้อครับ เนี่ยครับ มันเต็มพื้นที่นี่ก็คือหลายพันอยู่ครับ นี่ พี่น้องเพิ่นก็ นั่ง กินข้าวกินน้ำเนาะ นี่อีกฝั่งหนึงนะครับผมบูธ เครื่องดื่มนะครับอาหารเครื่องดื่ม อยู่ฝั่งนี้ สองฝั่งซ้ายขวาของตู้ลำโพงนะครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว คนน่ะเพิ่นก็พากันนอนพากันอยู่จังซี่นะครับ พี่น้อง ศิลปินเข้าผู้ใดที่เบิดหน้าที่แล้ว ส่วนหน้าที่ ใส่แรงงานเพิ่น ก็ หน้าที่เฮ็ด เกี่ยวกับพวกเหล็กพวกเวทีเพิ่นก็เฮ็ดไปนะครับผม บัดนี้ก็พัก ก็เป็นหน้าที่ของศิลปินหมอลำแดนเซอร์ต่อยามแลงนะครับผม อ้าวรถมาแล้วสังกะสีมาแล้วครับรถสังกะสีรถสังกะสีล้อมบริเวณงานมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ แต่ว่าปัญหาของหมอชิตเนี่ยก็คือ นอกจากพื้นที่แคบแล้วก็สิมี เพิ่นให้ลดเสียงลง เพิ่นบ่ให้ใส่เสียงดังแฮง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเล่นเลิกเร็ว นะครับ คุณนะมาแล้วมาแล้ว น้องบอมน้องแบมคุยเอง มาแล้วมาแล้วน้องบอมน้องแบม ครูเอกับลูกๆมาแล้วครับศิลปินเริ่มลังมาหลายคนแล้วครับคุณ อันนี้ผู้เด็กสวัสดีครับ อะไรนะครับ แม่นครับผม
อ้ายเจ้ามาแล้วบ่
บ่ท่านได้เห็นเด้ แม่สิเขาไปใส่นี่
หาแม่โดม
โอ้แม่โดมนั่งอยู่หันนะครับข้างหลังตู้ลำโพง
เดี๋ยวจะมากินขนม
โอเคครับเดี๋ยวฮอนย่างเข้าไปครับผม ครับ มาแล้ว ที่แม่บ้านฮักที่เขียนบ้านหัวใจสีเขียวครับ อบอุ่นตั้งแต่เว้นเลยสวัสดีครับน้องเงาะปาดโท นอนอยู่นี่ไอเห็นนอนอยู่ใต้ห่มโพธิ์เจ้าเศร้าๆ
ผมอ่ะ
แม่น
แม่นมาหอตอน ตีห้า
ที่ห้า
เอ้ย6 โมง
เออ6 โมง6 โมง
แล้วนอน
นอนอยู่หันไอเห็น มาหอดก่อนไออยู่หน่อยนึง กินแล้วบ่เขา
กินแล้วครับกินแล้ว
กินแล้วอ๋อ
ไอ้กินแล้วบ่
เรียบร้อยครับ ไปหาเลาะย่างเล่น คุณนะครับสไตล์ผู้เบาไทยบ้านเพิ่นหมอนของข้อพร้อมนอนได้นี่ ห่มใส่ลมหันเราได้นี่ นะครับ เอาพี่น้องครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมประมาณนี้ครับ
มันไม่หมูยางอยู่เลย
เห็นบ่
ถ้าหมู
พูดแล้วพูดแล้วห่มพูดแล้ว พอกันคลิปหน้าแล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผู้ใดที่เขากลุ่มอยู่ซื้อบัตรออนไลน์แล้วก็ไปพอกันในกลุ่มนะครับผมมื้อแลง สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ